แปด
ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ค่ายกระต่ายตื่นตัวครั้งนี้เลยนะคะค่ายครั้งนี้เนี่ยไดโนเสาร์มันเตรียมตัวที่จะรออยู่นะคะ
เห็นไหม นั่นเป็นละอองเกสรดึกดำบรรพ์ละอองเกสรเป็นล้านล้านปีมาแล้ว
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นน้ำกรดกรดอ่อนของเกลือใช่ไหมคะ ทีนี้คุณลุงเขามีไว้เพื่อทดลองว่าหินแต่ละชนิดเนี่ยมีแคลเซียมมากน้อยแค่ไหน
ก็ขอลองหน่อย
ได้
ถ้าหยดที่มือ
ที่หยดที่มือก็ไม่เป็นไรแต่ว่ากรดเนี้ยมันมี ความเป็นกรดแค่ 10% แต่ถ้ามากกว่านี้นะจะทำให้เป็นเนื้อหนังเราไหม้พองได้
คิดว่าตัวนี้คงจะเป็น
เพราะอะไรครับ
ปูนโอ้โหเหมือนทำเฟือกอ่ะเหมือนเวลาแขนหักแล้วเรา
เห็นเปล่า
ไปเข้าเฟือกอ่ะ
กระดูกมันแตกเป็นชิ้นเล็กๆเลยเห็นปะ
เขาต้องทำเป็นเฟือกก่อน
ทำไมตรงนี้มันแข็งจัง
อันนี้เหรอครับอันนี้เป็นปูนพลาสเตอร์อย่างที่หนูหล่อที่หนูทำข้างนอกอ่ะ แต่ว่าเขาเทบน
ดูเหมือนกระดูกมากกว่า ผมนึกว่าตรงนี้คือด้านนอกนี้คือกระดูก
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นเฟือกสำหรับกระดูก
ลักษณะการเรียงตัวของผลึกก็เลยดูสวยงามแล้วมันอยู่ใต้พื้นโลกเนี่ยเราเอามันมาใช้งานได้ไงอ่ะ
มันมีแรงดัน
มันมีการดันตัวหรือว่าการพลิกตัวของแผ่นดิน
มีสัตว์เลื้อยคลานมีดอกไม้มีดอกแล้วนะคะแล้วก็มีแมลงปอแมลงสาบนะคะพวกสัตว์จำพวกแมลง ต่อมาเป็นยุคอะไรเอ่ยยุคเพอร์เมียนนะคะพวกนี้ก็คือสัตว์เลื้อยคลานนั่นเอง
เอาตัวแรกเลยตัวนี้เหมือนทีเร็กซ์ไหมลูก เหมือนแต่ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของเจ้าทีเร็กซ์มีชื่อว่าสยามโอจาราดาอิสานเซส
กระดูกสันหลังเรานะครับเห็นไหมเห็นไหม ถ้าเป็นปลานึกถึงถ้าเราเป็นปลาตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับปลาตัวอย่างนี้ตามีตาซ้ายตาขวาใครเป็นเหงือกใครเป็นเหงือกตรงช่วงล่างเนี่ยครับตรงนี้แหละครับ
บทที่5แล้วบทที่4 Move to mineral mineral แร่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  เนี่ยไฟฉายส่องแล้วไฟฉายส่องอาจารย์ สาหร่าย โอ้โหเร็วๆรีบเปิดรีบเปิดรีบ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 ไปเพราะกลุ่มอื่นเขาไปไกล
อะไรนะ ม้าสองขา65 ล้านปีตรงนู้นเลยป่ะ ม้าสองขา
เหมือนจระเข้
มันมี
เป็นไดโนเสาร์ใช่แล้วมีครีบตรงหลัง
ดรวราวุธ
จุดทูบจุดทูบจุดทูบ
present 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 ลักษมีสับสนสับสนและดูสับสนดูเหมือน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ทราบได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันตรงด้านโน้นนะครับ
ภูเวียงโกซอรัสก็คือเอาสถานที่พบนั่นแหละครับ มาตั้งชื่อให้เขา
ณขณะนี้นะครับบางคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะมันของจริงหรือว่าของจำลอง นะครับของอะไรครับ ของจริงนะครับของจริงนะครับทั้งหมดเลยนะครับในตัวอาคารนี้
ค้อนปอนนะครับค้อนปอนแบบนี้ก็คือเอาไว้ทุบ ไม่ได้ทุบกระดูก เอาไว้ทุบหินนะครับ เอาไว้ทุบหินเพื่อหากระดูกนะครับ ซึ่งค้อนปอนเนี่ยจะใช้ทุบหินที่มีลักษณะเป็นหินขนาดใหญ่ แล้วก็มีความแข็งนะครับ
คือเวลาหยิบแล้วเนี่ยรูปดูแล้วลักษณะมันเป็นยังไงครับ
ขรุขระ
ขรุขระแล้วเป็นยังไง
มันจะมีหินก้อนเล็กๆอยู่ข้างใน
ถูกครับ อันนี้แหละสำคัญที่สุดครับ มันคือ มีตะกอนมาต่อกันมาจับรวมกันเหมือนพวกเราอะครับพี่เล่าให้ฟังว่าเหมือนพวกเราอะเป็นตะกอน1เม็ดพี่ก็มาจับกับพวกเราจับกันแน่นๆปุ๊บก็กลายเป็นหิน1ก้อนนั่นก็คือเป็นหินตะกอนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฟอสซิล
ไม่เห็นเลยมันละเอียด
มันคืออะไรครับ
หินเลย
เราเห็นไหมครับว่ามีตะกอนอยู่ด้านใน
ไม่มีเลย
ไม้ที่มันลงไปทั้งอันเพราะฉะนั้นมันก็คือตัวไม้ทั้งก้อนแล้วมีแร่เข้าไปรู้จักแร่ใช่ไหมครับเข้าไปแทรกในเนื้อเห็นไหมครับว่ามีรอยไหนบ้าง
นี่ไง รอย
รอยนั้นหนึ่ง
รอยนี้รอยไม่ใช่ รอยนี้ด้วย
รอยนี้
นี่ไงเจอแล้วนี่กรงเล็บก็นี่กรงเล็บเหรอคืออุ้มมันจะ
ได้ไหมครับว่าเข้าไหม
คนไหนครับ
เอาสายฟ้าแล้ว
ผมนะครับ
วิธีการนะครับ
ตอนนี้ครับ
นี่ก็เปิดมาแล้ว ในกรณีเดียวกันนะครับถ้าเราต้องการหุ้มอีกด้านหนึ่งคือปิดด้านนี้นะฮะแล้วก็คือห่อฟอยล์ก่อนแล้วก็เอากระดาษ ใช่เดี๋ยวเอาหน้าดินให้มันเสมอให้ใช่ให้มันเสมอกันก่อนนะครับ
เอาดินออกก่อนก็ไม่ต้องครอบแบบ โอ้นี่ไงเจอแล้ว
นั่นน่ะป่ะดูดไหมเออนั่นแหละนั่นแหละนี่คือกระดูกของมัน
ทิวเจอเกล็ดปลาแล้วเหรอ เนี่ยสองชิ้นกระดูกไดโนกระดูกสองชิ้นแล้วก็มีจิ๋วจิ๋วอีกอันหนึ่งโอ้หล่นหายแล้วหล่นหายเลย เนี่ยได้สองอันเนี่ยกระดูกทั้งสองอัน